สวัสดีครับผมก็คลิปนี้เราอยู่กับ PCX นะครับผมลูกหกสิบสามชัก สองจุดห้า นะครับผมพอดีรถผมมีปัญหาครับ ก็เลยเอา เออเอาคันนี้เขาเรียกไงพี่เขาเอาคันนี้มาให้ขับไปก่อนนะครับ ก็รถผมตอนนี้ก็รอเข้าคิว เออแกะเช็คนะครับว่า เป็นอะไรยังไงนะครับก็ผมวิ่งไป สองพันเท่าไหร่เองสองพันหนึ่ง ใช่ก็ อืมเดี๋ยว ต้องแกะเช็คอะครับว่ามันเป็นที่อะไรแต่ว่าผมย้ายร้านใหม่นะผมไม่ได้ทำกับร้านเก่า แล้วก็เดี๋ยวต้องคุยเรื่องงบประมาณนะครับว่า ใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ก็เอารถเขามา run-in นะครับ เขาบอกว่าเอารถไป run-in ให้ด้วย แต่รถเขาก็ขี่สนุกนะ ขี่สนุกมากเลย แต่ก็ อืมเดี๋ยวรอหลุด run-in ก่อนนะครับค่อยว่ากัน นี่ก็เดี๋ยว run-in ให้เขาก่อน ส่วนในรถผมนี่เดี๋ยว ต้องรอแกะแกะเช็คอีกทีนะครับผมตอนนี้ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเออ อะไรมันพังมากเพราะว่าเสียงมันดังมากแล้วก็ กำลังเครื่องยนต์มัน drop ใช่ดังแล้วก็เครื่องยนต์ drop นะครับผมพอยิ่งร้อนก็ยิ่งดังด้วย มันจะดังรอบเดินเบาอ่ะเวลาเราปล่อยสตาร์ทเดินเบาเงี้ย มันจะไม่ค่อยดังนะครับมันจะแทบแทบจะไม่มีเสียงแต่จริงๆมันก็มีแหละถ้าฟังดีๆมันก็มี แต่เวลาเรามี load อย่างเงี้ยเหมือนเราบิดคันเร่งหรือว่ามีคนซ้อนเราจะเห็นชัดเลยว่าเสียงมันดังมากนะครับมันจะดังกาวออกมาเลยดังออกมาจากเครื่องเลย เนี่ยแต่ฟังรถพี่เขาเนี่ยวิ่ง เก้าร้อยกว่าโลแล้ว ก็อีกไม่กี่โลก็หลุด run-in ก็ ถึงยังถือว่าเงียบนะเงียบกว่ารถผมเยอะ รถผมเพิ่งจะหลุด run-in มาพันกับหนึ่งร้อยโลเองก็ อืมนั่นแหละดังแล้วก็รอบเครื่องตก ไม่ใช่รอบเครื่องตกดิเขาเรียกเครื่องกำลังมัน drop ลงไป ก็ต้องรอแกะครับผมรอคิวก่อนผมก็อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้มากเลยแต่ไม่อยากไปเร่งงานเขา ว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องใจเย็นๆครับมันต้องรอ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาตัดผมร้านเพื่อนเหมือนเดิมครับ จรัญซอยสี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปกลับรถข้างหน้า แต่ขี่ PCX ก็สนุกนะ step เนี้ยสนุกมากเลย แต่รถผมนี่ผมมานั่งคิดอยู่นะอาจจะ ไม่รู้ว่าผมต้องยกไอ้ระบบใหม่ทั้งทั้งหมดเลยหรือเปล่าแบบ ยกชุดของร้านเก่าออกหมดเลยหรือว่า เก็บของบางอย่างที่มันยังพอใช้ได้ก็เดี๋ยวเก็บเก็บออกมาใช้อะไรเงี้ยอาจจะเดี๋ยวต้องดูเขาอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นลูกไหน แต่ผมก็เตรียมงบไว้ประมาณสองหมื่นเกือบสามหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดจากนี้หรือเปล่าแต่ ก็ทำใจไว้แล้วถ้ามันหลุดก็โอเค ถ้ามันใส่ของดีได้ก็ผมยัดของดีลงไปเลยเพราะว่า ไหนๆก็ทำแล้วก็จ่ายให้แม่งจบๆไปเลยอะไรเงี้ยครับผมไม่ค่อยชอบจุกจิกไม่ชอบไม่ชอบของถูกถ้าถูกแล้วไม่ดีก็อย่าอย่าอย่าใส่ ถ้าใส่แล้วแพงก็คือเอาให้แม่งจบไปเลยอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนชอบนี้มากกว่า เรื่องราคาไม่เกี่ยงครับ คุยได้หมด อันนี้ก็จะเป็นเสียงฟิลรถลูกหกสามนะครับชัก สองจุดห้า นะครับ เป็นท่อพาเปิด เดี๋ยวให้ฟังเสียงฟิลนะครับอันนี้ก็คือแบบตึกสองข้างเลย เดี๋ยวฟังเสียงในกล้องก็จะเป็น น่าจะเร้าใจอยู่นะเพราะ ไมค์ผมก็ค่อนข้างดีนะ นี่นะครับ ถึงแล้วร้านเพื่อนเรานะครับผม แม่สวัสดีครับ